ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะ มาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon ค่ะ คณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานีจัดประชุมนัดแรก เพื่อพิจารณาวาระการทำงาน คณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานีได้ร่วมกันประชุมครั้งที่ 1/2557 โดยมีนายนพวัชร สิงห์ศักดา ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานในการประชุม ทั้งนี้ที่ประชุมนางพูนทรัพย์ สิงห์ศักดา นายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานี ได้กล่าวในที่ประชุมโอกาสมารับตำแหน่งใหม่ โดยทางสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานี มีภารกิจเร่งด่วนอยู่หลายประการ ที่สำคัญต้องออกเยี่ยมประชาชนที่ประสบภัยเพื่อบรรเทาทุกข์ และการออกหน่วยรับบริจาคโลหิต นอกจากนี้ที่ประชุมได้มีการประชุมพิจารณาเรื่องขออนุมัติจ่ายเงินซอยเหลือผู้ประสบภัยไฟไหม้ โดยรายไฟไหม้บ้านทั้งหลังจะจ่ายเงินให้ผู้ประสบภัยรายละ 5,000 บาท ไฟไหม้ครึ่งหลังจ่าย 3,000 บาท และไฟไหม้บางส่วนจ่าย 2,000 บาท พร้อมถุงยังชีพ และพิจารณาอนุมัติจ่ายเงินซอยเหลือผู้เสียชีวิตจากสาธารณภัยต่างๆ รายละ 3,000 บาท พร้อมถุงยังชีพ หากบาดเจ็บจ่าย 2,000 บาท พร้อมถุงยังชีพ เพื่อที่ประชุมมีมติเห็นชอบกับเรื่องอนุมัติ แล้วกลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon กันได้ใหม่ ฮอดอุดรเบิ่ง OonSon Udon เด้อ สวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน